สวัสดีค่ะทุกคนกว่าจนต้นไม้จะโตขนาดนี้นะคะ ใช้ระยะเวลานานอยู่นะคะ เมื่อก่อน ก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เราลงมาปลูกใหม่นะคะ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็น ต้นส้มกับมะม่วงนะคะ แล้วก็กล้วย กล้วยนี้ป้าข้างบ้านให้มานะคะ จะเป็นกล้วยหักมุกค่ะที่ป้าข้างบ้านให้มา เราก็จะเอากล้วยมาปลูกก่อน เพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ อย่างพวกต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่าต้นกล้วยจะโตเร็วแล้วก็มีใบ บังแสงแดดเป็นพี่เลี้ยง ตอนที่ต้นไม้ยังไม่โตนะคะ เราก็จะปลูกกล้วยก่อน แล้วก็ลงต้นไม้นะคะ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นโรงส้มโอนะคะ แถวนี้ก็จะปลูกข่าตะไคร้ไว้กินค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ มีมันเทศนะคะ เราก็มาถอนหญ้าให้นิดนึงพรวนดินนิดนึงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกให้ ต้นถั่ว เมื่อก่อนดินเขาก็จะไม่ค่อยงามนะคะ เราต้องบำรุงเยอะเลยกว่าต้นไม้จะโตนะคะ ส่วนมากก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นะคะ บำรุงกว่าเขาจะ ดินกว่าจะดีขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้ใบไม้ค่ะ ใบไม้มาหมัก ใบไม้ที่ มีคนสวนที่ทำงานนะคะเขากวาดไว้ เราก็จะไปขอเขามายกถุงขึ้นรถมา แล้วก็เอามาหมักใส่น้ำหมัก เป็นผงหมักของเกษตรอำเภอค่ะที่เขาแจกมา มาหมักนะคะ บริเวณไหนที่ดินเสื่อมโทรมเราก็จะเอากองปุ๋ยหมักไปไว้ตรงนั้นนะคะ ดินก็จะดีขึ้นมานะคะ เราก็ย้ายกองปุ๋ยหมักไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ มีช่วงนี้หน่อไม้ก็เยอะนะคะ เราจะไปเก็บหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้เยอะนะคะ ถ้าเกิดกินไม่ทันเราก็จะเอาไปดองนะคะ เดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้ก็ช่วงนี้ออกเยอะค่ะ ถ้าเรากินไม่ทันเราก็ ทำการถนอมอาหารนะคะ โดยการทำหน่อไม้ดอง อันนี้หน่อไม้ที่สวนค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะ เอาไปต้มจืดได้นะคะ ต้มจืดใส่กระดูกหมู ช่วงนี้ก็ออกเยอะค่ะ ที่ไหนก็มี ถ้าเข้าสวนเราก็จะมีของกินอย่างนี้แหละค่ะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ เอาไปทำหน่อไม้ดองกันค่ะ ไม้ดองไว้กินนานๆนะคะ เผื่อเราอยากจะกินเมื่อไหร่แล้วก็ช่วงที่ไม่มีหน่อไม้เราก็จะเอาหน่อไม้ดองเนี่ยออกมาทำกับข้าวนะคะ แต่เราเก็บได้เยอะเราก็เอาเนี่ยค่ะ เอามาฝาน เอามาหั่นแช่น้ำไว้2คืนค่ะ หลังจากนั้นค่อยซาวขึ้นล้างน้ำสะอาดแล้วมาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ขวดไว้ค่ะ ขวดเล็กๆนะคะ ทำไว้มื้อละขวดค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดหน่อไม้ดองค่ะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูใส่กะเพราค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่กะเพราค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็มาผัดพริกแกงค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียวนะคะซีอิ๊วขาวเนาะผงปรุงรสแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องใส่เค็มเยอะนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ หน่อไม้ดองก็ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวอยู่เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกใส่พริกใส่กะเพราค่ะ ผัดต่อให้กะเพราสุก เป็นอันว่าเสร็จค่ะกับข้าววันนี้ผัดหน่อไม้ดอง ใส่หมูค่ะ เป็นผัดกะเพรานะคะ หอมๆทำให้คนที่บ้านกินนะคะวันนี้ เสร็จแล้วจ้า กินข้าวด้วยกันค่ะ ผัดกะเพราใส่หน่อไม้ดอง เจอกันคลิปหน้านะคะ